เอา 4,000 นะ10,000พ่อเอา 4,000
ไม่ได้ไม่เอาหมด
มันพูดอย่างก็มันฉลาดแล้วมันได้แล้ว แบ่งกันเลยผมนี่ยังไม่ต้องแบ่งเลย
ฮะทำไมคะ
เพราะว่ามันเอาหมดอยู่แล้วอะ ไม่เห็นจะต้องแบ่งเบิกอะไรอะบ้า นี่ขอโทษ แบงค์คงจะไม่ล่อยเสกแน่แล้วนะฮะ ตัดไปเลยเปิดมาทำไมเนี่ย
สนิทกันเพราะว่าออกผลงานด้วยกัน
20 ปีแล้วค่ะ
20 ปี
ใช่ค่ะ
ไม่คิดจะออกเรือนแยกย้ายกันไปไหนเลย
ค่ะ
พิมโสดค่ะพิมโสดพิมพูดได้เต็มปากพิมโสดค่ะ
นี่ น้ำหวานละฮะพูดไหม
อยู่กับพี่พิมพ์ค่ะอยู่กับพี่พิมพ์ค่ะ
ยังไงยังไงมารายการนี้คุณรู้ใช่ไหมว่าใครมาก็ต้องสาบานขอทูบฮะ
มึงก็จะให้แขก สาบานทุกคน
ไม่อ้าวเราต้องการความ
นี่มึงดิวกับต้นไทรหรือสารตายายอะไรวะหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมถึงเป็นคุณ
เล่นง่ายมากคุณหมิง
น่ารักอ่ะ
น่ารักติดติดอย่างคุณเชอรี่เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษอยู่แล้วเราได้ยินทั่วไปแต่คุณหมิงเนี่ยมีความชื่อของเขามีความติดอยู่ในนั้น
ยังไงยังไง
คุณหมิงไงฮะ
คุณหมิง
คุณหมิง
แล้วติดยังไงอ่ะ
คุณหมิงเป็นชื่อป่าหินในประเทศจีน
แล้วติดยังไง
มีเรื่องเล่า
เพราะว่ามีภาพจีนที่มันเป็นภาพของพวกเด็กๆ
เราเลือกคุณหมิงค่ะ
คือมันไม่ฮาไง
สนิทสนมกันมากที่สุดเริ่มจากตอนไหน
ทำรายการด้วยกันค่ะพอทำรายการด้วยกัน
แพทพูดเฉยๆไม่ใช่แพทอ่ะ
ทำไมคะ
พูดต้องมูฟไปด้วยแล้วพูดไปด้วย
ใช่
ถ่ายรายการด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็สนิทสนมคนก็ชอบที่เราสองคนเนี่ย
ใช่
แบบอยู่ด้วยกันแล้ว happy คนก็อยากเห็นเราสองคนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มไปตระเวนตามรายการต่างๆโดยการที่เราเนี่ยไปเป็นคู่รายการนี้ถ้าพิธีกรเขาไม่ว่างเราสองคนก็ว่างค่ะ
พร้อมเสมอค่ะ
แต่บอกเลยว่าพวกเราไม่มีวันไหนไม่ว่างแน่ๆ
เต้นแค่นี้ มาทำพิธีกรรายการเราไม่ได้หรอคะ ของคุณอะเบามาก เราทำอะไรได้มากกว่านั้นนะคุณ
เราไม่ต้องบัฟเขาก็ได้เราอย่าลาก็พอ คู่นี้สนิทกันยังไง
ครับโอ้ก็เล่นละครมาด้วยกันครับแล้วก็
คุยได้ทุกเรื่องครับเรื่องส่วนตัวครับ
เรื่องส่วนตัวอาบน้ำด้วยกันถูหลังให้กัน
พูดจริงปะเนี่ยคุณ
เพราะว่า ผมรู้จักกับเขาอะตอนถ่ายละครพีเรียดเรื่องบางระจันแล้วเราเป็นรูมเมทกัน
ใช่ครับนั่งถ่ายทุกก็สบายใจผมก็แปรงฟันของผมไปเรื่อยๆ
คือทำกันได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกัน
ใช่ครับ
เฮ้ยป้าไพเพชรอยากเป็นเพื่อนเขา เฮ้ยถ้าเตียงนายไม่ว่างนายขึ้นมาเหยียบบนเราเลยนะ
อะไรอย่างนั้นพี่
อ๋อคือเขาสนิทกัน
นี่ก็หัวเราะเนี่ยชอบผมใช่ไหม มีแฟนแล้ว
คุณดาวใจเย็นๆฮะคุณดาวมีผัวแล้วฮะ แหม ชอบผมใช่ไหม ยักหน้าโอเคเขียนคำตอบกันเสร็จแล้วขอดู ปั้นจันฮะ
ดูคำตอบครับดูคำตอบ
แหม มึงบอกไม่เอาไม่เอาเห็นโฟกัสวิ่งไปนู่นตลอดเลย ไปพบกับคู่แรกของเรานะคะพี่วิลลี่พี่เยลลี่ค่ะ
มาถึงก็หาก่อนเลยอ่ะขอโทษจริงๆหัวโขกกันเองด้วยบ้าบอ
บ้านนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วตั้งแต่แต่งงานกัน
แต่งงานกันมา 11-12 ปีแล้วครับแต่ว่าถ้าถามว่าแอบอยู่ด้วยกันมาก็23ปีฮะ
ใช้คำว่า รักกันมาดีกว่าพี่รักศึกษาดูใจกันมา
ศึกษาดูใจกันไม่ได้ดูใจอย่างเดียวแล้วครับดูไปเรื่อยฮะ เอ้ย ขอโทษบางคนติดตลกอ่ะ
เขาไม่ดุหรอก
ของพี่แต่งงานกันกี่ปี
เมื่อวาน
พี่เพิ่งได้มา
เมื่อวานได้แต่งแล้วแต่งมากี่ปีนะ
4 ปี
4 ปี
จำไม่ได้
ปี
แต่ก่อนหน้านั้นเรายังไม่เคยได้กันเลยนะ
ไม่ต้องเล่าขนาดนั้น
ไม่เห็นพี่เขาเล่าก็อยากเล่าอยากโชว์บ้างว่า
แอบลักลอบคบกันอะไรแบบเขามีไหม
แล้วเขาไม่ยอมด้วยนะพี่พยายามมากเลยเขาไม่ยอมจนกว่าวันจะถึงวันแต่งงานอ่ะ พี่หายใจลึกมากเลย
ชอบตอนหายใจลึก
หายใจลึกมาก แต่ถ้าให้มันๆเลยนะจิ๋มต้องโดนกันล้อแม็ก
ไหนขอดู
โอ้โห ผมบอกเลยนะถ้าจิ๋มกับล้อแม็กนะ ล้อแม็กแตก
หนูก็เลยอ่ะเปิดห้องให้เขา
วันนั้นเลยครับ
หัวใจให้เขา
เปิดห้องหัวใจ
นึกว่าจะแบบ
หัวคุณสุคุณเข้าใจไหมคุณสุภรรยาผมภาษาไทยยังไม่แข็งแรงมากคราวนี้พอเขาเข้าใจแบบเปิดห้องเลยเหรอ คุณนี่ทำอย่างนั้นได้เลยเหรอ
พี่หลีตกใจมากเลยนะเมื่อกี้คุณสุต้องพูดให้เคลียร์ทุกอย่างนะฮะ
ชีวิตคู่จะอยู่รอดก็เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะเวลาดุปุ๊บเขาก็เงียบปั๊บเลยอย่างเงี้ย
ท่านอาจารย์ครับเพิ่งเกิดท่านอาจารย์ ขอคารวะท่านอาจารย์ โอ้โห โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเห็นแล้วแบบ
ไม่ต้อง
นัดไม่ได้เก็บลำไยนัดส่งของแน่ๆ เมื่อกี้พี่แต่งตัวพี่เห็นตำรวจอยู่ข้างนอกนะพี่รู้
เขาไม่ได้ขายยาอะไรเขาไม่ได้ขายยา
เฮ้ย
เขามาเล่นเกม
ผมมาเล่นเกมเหรอ
โทรศัพท์เนี่ยหยิบแทนกันได้เลยไม่มีความลับต่อกัน
คุณเริ่มจะดีเกินไปแล้วนะคุณบิ๊ก คุณจะทำให้โลกนี้มันอยู่ยาก
ถูกต้อง
สังคมของเรามันต้องมีหลายอย่างคุณนี่ ผมว่าไม่รู้จะอยู่ยังไง กลับไปนี่ผมต้องตอบคำถามอีกเยอะมากคุณบิ๊ก
แล้วไอ้รหัสที่ผมตั้งไว้ทั้งหมด ผมจะต้องทำยังไงกับมัน
คู่แรกของเรานะคะนักคอมและพี่บอลค่ะไอ้ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ทำอะไร
ทำอะไรกันอยู่ฮะน่ะ
แต่งตัวให้ลูกไปเรียนครับผม ต้องดูแลต้องดูแล
พาลูกไปโกนผมไฟด้วย
ฮะ
ผมยังไม่ขึ้น
โอ้โห นี่กูไม่เหลืออะไรแล้วจะให้กูโกนอีกเหรอเนี่ย
ใครช่วยตอบหน่อยได้ไหมทำไมตำรวจถึงอยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยฮะ
ฮะเอาดีๆ
ฮะ
นี่ให้มาอัดรายการหรือหลอกผมมามอบตัว
บอกเลยวันนี้ได้รับเกียรติจากดาราหลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ตูนนะคะพี่แจ๊สชวนชื่นแล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งด้านบนนะคะ
ใช่เหรอชอบตู้ไหนเป็นพิเศษไหมฮะชอบแคปซูลไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
คุณอย่าพูดคุณนุ้ยคุณอย่าพูดชอบตู้ไหนเป็นพิเศษเพื่อนผมนี่หูผึ่งเลย เพื่อน
อาค่ะเฮียสวัสดีค่ะ
เอาไงดีเพื่อนสวัสดีฮะอันนี้มาม่าเพื่อนมาม่า
อย่ามองข้ามน้องไบร์ท
แต่ถ้าน้องไบร์ท
ทำไมอ่ะ
น้องไบร์ทอยู่ได้นานเลยค่ะเฮีย
อันนี้มองปุ๊บรู้ปั๊บว่าลูกครึ่ง
ครึ่งอะไรฮะ
ยังไงฮะ
น่าจะครึ่งตันน่ะ นี่เต็มตู้เลยน่ะแต่ลิเกน่าสนนะ
ยังไงอ่ะทำไม
โดยเฉพาะชื่อเขาอ่ะผมชอบอ่ะ
ไอซ์ อ๋อ
หมายความว่าชื่อนี้ก็คือเย็นสดชื่นใช่ไหมครับผม
ก็ใช่ไงไอ้บ้านมึงร้อนเหรอ
เดี๋ยว น้องเฟิร์นนี่ก็โอ้โห คือแล้วตรงจุดเนี่ยชอบจริงๆเลยเนี่ยน้องเฟิร์นเนี่ย
อ๋อเชื่ออะไร
ส่งยิ้มให้พี่ตั๊กตลอดเลยน้องเฟิร์นเนี่ย
ทำไมเป็นแจ็คกี้ฮะ
มันก็เขาเหมาะสมกันดีอ่ะใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ผมว่านี่เหมาะสมกว่า
ของผมเหมาะสมกว่า
เฮ้ยผมดูแล้วมันน่าจะใกล้เคียงกว่าพี่
แต่อันนู้นมันเข้าคู่กันมา
เอามันไม่ได้หรอกก้อยกับตูนคนคล้ายกันพี่ทำไมอ่ะ
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ร่างกายต้องการยาแดงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยยาแดงยังผลิตอยู่วะ ยังไม่อยู่วะ
รูปร่างไม่น่าใจร้อนเลย
เอาล่ะ
เอกลักษณ์พี่ตูนทำไง
นี่ไง
เอาแล้วพี่เบิร์ดทำเอกลักษณ์อะไรที่ถือไง
ไม่อะค่ะไม่
เป่าคุยเป่าอะไรหรือเปล่า
เป่าคุยเป่าคุย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ถือไง
วันนั้นไม่ได้ไปร้องเพลง
เอาไปทำอะไร
วันนั้นเป็นตากล้อง
อ๋อ
นางเอกมายุรีทูลไทย
เชียบ
นะ
เป็นนาง
หยุดนะเจ้าโจรใจบาป
ไม่ต้องออยแล้วเล่นเกม
ถึงหน้าตาผมจะเหมือนจิ้งจก แต่ผมไม่เคยโกหกเรื่องความรักนะครับ
บอกตรงๆนะเสียงไม่น่าอยู่กับมึงเลย